อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม เมีย โฟร์ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะครับผมว่า rate นะครับที่ผมได้บอกว่าในคลิปที่แล้ว คือณตอนนี้เนี่ยเขาปรับ rate การ craft ของให้มันติดตาชั่งเนี่ยน้อยลงแบบ โคตรๆปกติเราสร้างของหนึ่งร้อยชิ้นเนี่ยมันจะได้อยู่ที่ประมาณสักสี่สิบ ห้าสิบหรือถ้าเราสร้างของเนี่ยสิบชิ้นนะครับผมมันจะติดอยู่ที่ประมาณสี่ ห้า นะครับผมหรือไม่ก็ยากมากที่มันจะติดสามมาสิบติดสามนี่ถือว่าต่ำมากๆนะครับไม่ค่อยเห็นส่วนใหญ่จะเป็นตีติดสี่ติดห้านะครับผมดังนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะมาลอง craft ให้ดูแล้วกันนะครับก็มีของมาหลายร้อยอยู่เดี๋ยวจะลอง craft ให้ดูแล้วกันว่ามันจริงไหมที่เขาบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันลดลงแล้วก็ไอ้กล่องที่ถามกันเยอะมากเลยว่าเนี่ย กล่องกิวมันคุ้มค่าไหมกล่องห้าหมื่นห้าที่มันได้สัตว์แดง skill แดงเกล็ดแดงหนังแดงนะครับผมมันคือกล่องไหนอะไรยังไงนะครับวันนี้ผมก็จะมาแนะนำไว้ในคลิปนี้แล้วกัน ก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับถ้านึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีนะครับเปลี่ยนใหม่ให้โดยทันทีนะครับไม่มีซ่อม แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ชอบเติมเงินเกมนะครับยังไงผมฝากร้านเติมเกม RICHMAN SHOP ไว้ด้วยนะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่สำคัญนะครับ RICHMAN SHOP เนี่ยรับเติมเกมหลายเกมมากๆนะครับยังไงก็กดลิงก์กันใต้ได้เลยนะครับผมหรือสนใจยังไงก็ Facebook นะครับผมหรือจะ Instagram ไลน์ นะครับก็ add กันเข้าไปได้เลยนะครับผมโอเค โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผม ขอบอกก่อนแล้วกันนะครับขอเท้าความก่อนว่า <coughs> ในส่วนของการสร้างของเนี่ยนะครับ เวลาเราสร้างของเนี่ยนะครับแต่ก่อนเนี่ยสมมติว่าถ้าเรามีของสีขาวอ่ะสมมติว่าเรามีของสีเขียวแล้วกันแล้วเราต้องการจะ craft เป็นฟ้านะครับเนี่ยพอเรา craft ขึ้นไปปุ๊บเนี่ยสมมติว่าผมมีอยู่สองร้อยกว่าอัน เอาเป็นว่าผมมีหนึ่งร้อยอันแล้วกันในการที่จะสร้างเม็ดฟ้าสิบเม็ดเนี่ยจะต้องใช้สีเขียวหนึ่งร้อยเม็ด เวลาผมสร้างเนี่ยมันมักจะติดแบบสี่อันห้าอัน นะครับผมหกอันด้วยนะครับบางครั้งแต่ณตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาลดเปอร์เซ็นต์ลงไปเยอะมากนะครับผมแล้วก็ทุกส่วนเลยนะครับเพราะว่าเวลาเรา craft เนี่ยติดตาชั่งเนี่ยถ้าเรา สมมติว่าปกติเวลาเขาจะชอบ craft สีแดงขายกันนึกออกปะพอ craft สีแดงขายเนี่ย เวลาเขา craft หนึ่งครั้งสองครั้งเนี่ยมันก็จะเห็นแล้วว่ามันจะมีโอกาสติดตาชั่งบ่อยมากนะครับเพราะว่ามันโอกาสแบบครึ่งครึ่งไง ดังนั้นมันเลยเห็นง่ายติดง่ายแต่ณตอนนี้เนี่ยบางคนสร้างไปสองอันก็แล้วสามอันก็แล้วสี่อันก็แล้วเนี่ยยังไม่เห็นของแดงติดมาสักชิ้นเลยที่แบบขายได้ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยปั๊มพวกเงินนะครับก็คือทองอ่ะเหล่านี้นะครับจากการค้าพวกวัตถุดิบพวกนี้เพราะว่าเวลาเราไปปล่อยเนี่ยไปปล่อยพวกจุดบอสตอนนอนพวก map elite เนี่ยนะครับมันจะ drop ของดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองทำการ craft ให้ดูแล้วกันแต่ว่า ก่อนที่เราจะไป craft เรามาลองดูก่อนแล้วกันว่ากล่องไอ้ที่ว่ามันได้สัตว์แดงเกล็ดแดงหนังนะครับหรือว่าจะเป็นพวกคัมภีร์แดงเนี่ยเขา เอามาจากตรงไหนของกิวนะครับเพราะหลายคนยังถามไม่หยุดเลยนะครับทั้งที่ผมก็อธิบายไปหลายรอบแล้วนะครับผมก็ตรงนี้นะครับกล่องผนึก <coughs> กล่องนี้แหละนะครับผมเป็นกล่องที่มันจะสามารถทำให้เราเนี่ยได้เป็นกล่องแดงถ้าเกิดว่าเปลี่ยนจากกล่องฟ้าเนี่ยเป็นกล่องสีแดงเมื่อไหร่เนี่ยคือบอกเลยว่าโอกาสที่คุณจะได้ของดีมีสูงมาก เยอะมากดีกว่าวันนี้ผมจะเปิดให้ดูสักสามกล่องแล้วกันผมมีอยู่สองกล่องเออผมมีอยู่กล่องหนึ่งแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวจะแลกอีกสองกล่องนะครับใช้กล่องหนึ่งเนี่ยมันจะใช้แต้มในการแลกเนี่ยประมาณห้าหมื่นห้า นะครับถ้าสองกล่องก็หนึ่งแสนหนึ่งแต่ถามว่าในกิวของคุณเนี่ยถ้าเวลาจะเปิดลงอ่ะเจ้ากล่องอันนี้เนี่ยนะครับกิวผมเนี่ยเปิดกันเยอะนะครับ ผมลงทีหนึ่งยี่สิบกล่องนะครับ แป๊บเดียวอ่ะบอกเลยว่าหมดนะครับบางทีแม่งไม่ถึงวันอ่ะวันหนึ่งบางทีวัน <laughs> คือมันหมดเร็วมากเพราะว่าทุกคนเนี่ยปั๊มของแดงจากกล่องนี้กันนะครับดังนั้นเนี่ยพวกของส่วนอื่นเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแลกกันเลยแต่ว่าพวกวัตถุดิบพวกนี้ก็จะเป็นพวกแบบว่าตัวเด็กๆหรือว่าตัวที่แบบว่าเพิ่งทำเพิ่งสร้างขึ้นมาเนี่ยเขาก็จะแลกกันเยอะนะครับผม แล้วก็ไอ้อันนี้เนี่ยลูกกรเนี่ยแลกกันยับเหมือนกันนะครับแต่วันนี้เราเอาตรงนี้ก่อนละกันเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับสามกล่องเนี่ยติดกล่องแดงไหม ไอ้พวกน้องๆผมเนี่ยมันทุกวันเลยนะ มันติดกล่องแดงกันทุกวันเลยแล้วเดี๋ยวลองดูนะของผมเนี่ยสามกล่องผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ไอ้เหี้ยดวงมันจะแบบอะไรจะเหี้ยขนาดนั้นอ่ะเออมันมัน มันหลายๆอย่าง เดี๋ยวบอกให้มันกดกันก่อนดิ ให้มันช่วยกดความร่วมมือหน่อย เฮ้ยกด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 ความร่วมมือกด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 ให้หน่อย เจ็ดคนละแปดคนละ ตรงนี้เนี่ยมันจะได้ประมาณยี่สิบนะครับผมก็ถ้าณตอนนี้มันออนกันก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันออนกันสักกี่คนแต่เรารอแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ มันได้สักกี่คนวะเนี่ย มีอยู่แปดตอนนี้เหลืออยู่แปดที่ยังมีพอมีชีวิตอยู่ ที่เหลือก็ดูซีรีส์ดูการ์ตูนเก้าแล้ว ตั้งแม่งแล้วไม่รอแล้ว แม็กโอ้โห กล่องหนึ่งสามร้อยกว่าเอาเรื่องอยู่ เรามาลองดูถ้าเกิดว่ามันมีกล่องแดงนะ ผมบอกเลยว่าวันนี้มีเฮ ไป โอ้โห โคตรเซ็งเลยว่ะ แม่งไม่ติดกล่องแดงสักกล่องเลยครับ แต่ว่า ถึงมันไม่ติดกล่องแดงสำหรับคนที่ทำก็ลองคิดดูแล้วกันว่ามันคุ้มไหมนะครับผมได้กล่องเมื่อกี้มากล่องหนึ่งด้วยน่าจะเป็นกล่องสัตว์หรือเปล่า อ่าเป็นกล่องสัตว์วิญญาณซึ่งเปิดมันก็ได้อยู่แล้วตัวฟ้า แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นกล่องแดงนะครับมันจะเปลี่ยนจากกล่องสีฟ้าเนี่ย เป็นกล่องสีแดงพอมันเปลี่ยนเป็นกล่องสีแดงเนี่ยมันจะกลายเป็นว่า มันจะมีสัตว์แดงคัมภีร์แดงนะครับแล้วก็พวกเกล็ดหนัง แล้วก็อะไรพวกนี้ที่เป็นสีแดงหมดเลยครับเออมันจะเป็นแต่ของดีๆและตำราแดง ดังนั้นถามว่ามันคุ้มค่าไหมสำหรับผมอะผมว่ามันคุ้มค่านะเพราะว่า ตลอดเวลาที่เราเล่นน่ะมันมันได้เปิดเยอะอยู่แล้วครับดังนั้นก็ ก็ลองแลกกันดูแล้วกันนะครับผม เออเพราะว่าผมว่ามันคุ้มอ่ะส่วนใครคิดว่าไม่คุ้มก็แล้วแต่ นะครับ <coughs> ตามนั้น เผื่อเผื่อเผื่อเราฟุก อัพแดงไหมโอ้ไม่ฟ้าโอเคถ้าฟ้าว่าจะผสมให้ดูหน่อยโอเคงั้นก็ช่างมันครับทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันครับก็คือวิธีการอัพนะครับ ของพวกนี้ผมมีเยอะอยู่งั้นเดี๋ยวผมจะลองอัพให้ดูแล้วกันเอาเป็นว่าสิบอันแล้วกัน ผมจะสร้าง ไอเม็ดยาเนี่ยนะครับยาศีลธรรมเนี่ย หนึ่งร้อยเม็ดให้ได้สิบเม็ดใช่ไหมดูว่ามันติดกี่อันที่มันขายได้ไป ติดสาม เห็นไหม น้อยนะ คือแบบ น้อยมาก ผมลองอีก หนึ่งร้อยอัน เราลองดูแล้วกัน ไป เห็นป่ะไม่ติดเลย ไอ้เหี้ยไม่ติดเลย เห็นไหม สิบอันรอบที่สองคือไม่ติดเลยนะครับไม่มีอะไรที่ขายได้เลย นะครับ <coughs> ต่อมาอ๋อเดี๋ยวหลายคนไม่รู้อีกว่าทำไมผมถึงรู้ว่ามันขายได้ขายไม่ได้เวลาสร้างเนี่ยมันจะเห็นว่ามันจะมีขอบแสงโผล่ขึ้นมาถ้าอันที่มีแสงเนี่ยคืออันที่ขายได้ส่วนอันที่ไม่มีแสงเนี่ยแปลว่าขายไม่ได้ ทีนี้คุณมาลองดู น้ำบริสุทธิ์ผมจะลองให้ดูอีก ร้อยอ๋อไม่ใช่เราต้องใส่เป็นสิบอันก็คือหนึ่งร้อยเขียวจะกลายเป็นสิบ สิบอันสีฟ้าไปลองดูครับปึ้งได้โอ้โหขายได้อันเดียว เรทออกอย่างเหี้ย บอกเลยว่าเรทออกเหี้ยจริงครับตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ย บอกเลยว่าอนาคตเนี่ยพวกของพวก X ดาโกอะไรพวกนี้แพงแน่ๆนะครับผมอ่ะ เรามาลองดูอีกร้อยหนึ่ง สร้าง โอ้โหเก้าติดหนึ่ง เป็นไง เก้าติดหนึ่งอ่ะ ทุเรศปะล่ะ อ่ะผมจัดไปอีกทีหนึ่ง จัดไปอีกทีหนึ่ง เปี้ยง สิบไม่ติดเลย ดังนั้น บอกเลยว่าคลิปนี้เป็นที่ยืนยันได้แล้วสำหรับใครถ้าเกิดว่าแบบไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเหี้ย ไม่จริงหรอกอยู่ที่ดวงดวงส้นตีนเลยครับผมเนี่ยกดให้ดูเลยเนี่ยชัดๆแจ่มๆเลย นะครับผมไอ้เหี้ยไม่ติดเลยนะครับ เฮ้ออารมณ์เสีย ไหนมาลอยสักสามถ้วยดิแม็กแม่งเลยเพียเข้าไปให้โอ้โหสามถ้วยก็ไม่ติดสามถ้วยไอ้เหี้ย เหี้ยจริง โอ้โหคือปรับแบบยากเลยโอ้โหอันนี้เสือกติดนะครับผม คือปรับแบบยากเลยอ่ะ ทีนี้ก็ ลาก่อนแล้วจ้ะ แม่ยอดคณะอ่อน เออได้ไม่ครบสักที โอเคนะครับลองดู rate จากการที่ผมสร้างนะเอ่อไอหินแดงอ่ะที่ผมลองสร้างอ่ะเห็นปะ ตามหลักเนี่ย ผมกดสร้างอ่ะประมาณสองร้อยครั้งใช่ไหม จะไม่ต้องพูดว่าสองร้อยก้อนอ่ะมันจะต้องได้ไออันที่มันขายได้เนี่ยเป็นร้อยกว่าก้อนแล้วครับ แต่ณตอนนี้เนี่ยอันนี้คือผมมีของเก่าอยู่ด้วยนะ ผมบอกเลยว่าใครที่สร้างตอนนี้แล้วหวังว่าจะไปลงขายพวก X ดาโกหรือว่าต้องการจะไปปั๊มวัตถุดิบบอสมาเนี่ยแล้วก็เอามาขายเหมือนที่ผมสอนสอนไปอ่ะนะครับ มันค่อนข้างยากมากนะครับตอนนี้ผมบอกเลยว่ามันยากมากจริงๆ นะครับการที่เราจะทำให้เราแบบ คราฟได้ของที่เอาไปขายได้มันยากมาก ผมลองให้ดูอีก เพื่อความกระจ่าง เพื่อความกระจ่างใสไร้สิวเซียน อ่า สี่ถ้วยมันเยอะไป เดี๋ยวนะครับผมขอดูก่อนไหนๆก็ถ้าเราจะสร้างแล้วก็ หนึ่งโอเค อันนี้สี่ได้อยู่ โอเคอันนี้หก <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ ผมต้องการอันนี้หนึ่งก้อนสีแดง ไป ขายไม่ได้เห็นนะ เออต่อมาครับผมต้องการอันนี้ สี่อันแต่มันคงได้แค่สามเพราะว่าไอ้น้ำอมฤตมันไม่พอ ไปครับ ขายไม่ได้หมดเลย เห็นนะ คือณตอนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าการพวกคราฟของพวกนี้เนี่ย คุณยากมากที่มันจะได้ของที่ไปขายได้ นะครับดังนั้นก็วิธีการหาทองของเราเนี่ยมันก็จะยากลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับทีนี้ก็ลองดูแล้วกันคุณก็ต้องไปสู้กันต่อไปว่าตอนนี้สถานการณ์ในเกมนี้มันจะเป็นยังไงแต่ก็วันนี้ผมอัพให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพราะว่าอัตราการ drop อย่างที่ผมบอกว่ามันลดลงจริงๆแล้วลดลงมากด้วยไม่ใช่มากมันมากมากเลยนะครับเนี่ยผมสร้างให้ดูเห็นเห็นเลยดูด้วยตาแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับเงาะ Channel ถ้าชอบถูกใจยังไงครับก็อย่าลืมครับกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใครครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ